โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Blockman GO ใช่ครับผม
แมนโกครับผม
BlockmanGO ครับ
เย่วันนี้เราอยู่ในมินิเกม NightatSchool นะครับแต่เราจะไม่ได้เล่นแบบธรรมดาเราจะมาซ่อนแอบในนี้ไง
น่าท้าทาย
แค่เล่น
ได้มากพี่
ผี
แค่เล่นก็กลัวอยู่แล้ว
น่ากลัว
แล้วมาซ่อนแอบในนี้อีกเอางี้เดี๋ยวจะเล่นที่รหัสผ่านจำได้ปะโซนแรกอ่ะ
จำได้
เดี๋ยวเราจะเล่นกันในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เป็นคนหาแล้วกันตอนเนี้ยไปซ่อนเลยไปตอนเนี้ยเริ่มเลย
โอเคพี่ไป
ไป
ต้องแก้อะไรพวกนี้ก่อนแล้วนึง
ให้เวลา
เดี๋ยว
พร้อมแล้วบอก
เปิดห้องก่อนสิขอเปิดห้องก่อนสิ
ได้
ผีไหมนะ
ไปยัง
เราเจอ
ไปนะ
แป๊บยัง
ผีไหมเราเจอผี
อย่
แป๊บยัง
ไหมเนี่ย
าไปตรงรหัสผ่านนะแค่อยู่ในบริเวณนั้นนะ
ได้เลย
ใครอยู่ห้องไหนก็จำรหัสผ่านไปด้วย นะเราจะได้ผ่านไปได้ให้ 10 วินะ
ได้เลยเดี๋ยว เอ๊ะ
เอานะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0พร้อมยัง
อย่า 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 เห็นนะ
พร้อม
พร้อม
แน่ใจนะฮะเดี๋ยวเก็บกุญแจก่อนเพื่อจะได้ผ่านภารกิจ
แน่ใจ
โอเคใครยังไม่ได้ดูตอนก่อนๆไปดูได้นะครับแบบพาเด็กไปทัวร์แล้วก็สอนการเล่นนะครับอันนี้ก็คือไม่ต้องสอนอะไรเยอะละ เรามาดูกันว่าเขาจะแอบกันตรงไหนอาจจะ แตน โป้ง
หนูละ
ใช่แตนโดน เดี๋ยวขอไปดูคนอื่นก่อน
ออกไม่ได้ เอ้ยไม่รู้ออกไม่ได้ช่วยดูก่อน
รอไป เดี๋ยวมาดู
อยากออก
ประตูนี้ เฮ้ยเขาแอบเนียนกันอยู่อ้าไอ้แก่เฮ้ยนนท์ ไปโป้งเฮ้ย
โอ้พี่ดีมเป็น
เหลือบูเบลคนสุดท้ายว่ะ
อยากครับ
บูเบลอยู่ไหน
อะไร ไม่รู้ครับ
B8 -1 7 บูเบล
ครับ
อยู่ไหน ประตูนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ครับผมแอบไม่ได้ พี่
เฮ้ยอะไร
ห้าเอ้า
อะไรอะไร
โป้ง โอเคมา
อยู่หลัง
อะไรอ่ะ
คนแรก
พี่พี่เดินผ่านหนู
<laughs> คนแรกคือใครคนแรกคือใคร
ไม่แล้วนะ ค่ะฮอร์เน็ต
ที่โดน
หนู
ฮอร์เน็ต ไปปิดตาก่อนไป โอ้โหท้าทาย
เฮ้ยหนูกลัวผี
ไม่เป็นไรไม่มีหรอก
ไม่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 มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีแล้ว
เข้าไปเข้าไป ปิดประตูด้วย
ไม่มีแล้วหรือมีอีก
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไปเฉยๆอันนี้เฉยๆอันนี้ไปเฉย
อะไร แล้วทุกคนแกล้งเราใช่ไหมอ่ะ
ไม่
ๆไม่ไม่ไม่มันจะเป็นอันนี้
นับได้เลย นับได้เลยนับได้เลย
กี่ครั้งอ่ะ
กี่วิก็ได้นับไป
10 วินะ10 9 8 7 6 5 4ไปแม่ ตกใจ
ปิด
3
เดี๋ยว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 
ประตูสิเอาปิดแล้ว
2 1 0
เฮ้ยออกไป
ไม่เป็นไรเราเคลียร์ผีให้แล้วจะบอกไม่ต้องกลัวนะเราเคลียร์ผีให้ละ
อย่าส่งเสียงดังนะนนท์
มันไม่มีผีละ
อยู่นิ่งๆนะ
ได้เลยอยู่ซื่อ
ผีอ่ะ
8 ลบ 1ได้เท่าไหร่เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
นี่หนูกลัวผีจริงๆนะ
ไม่มีผีแล้ว
<laughs>
ไม่มีผีแล้วไม่มีผีแล้วเราเคลียร์ผี
แต่อะไรอยู่ข้างหลังอะ
แตน
หยอก
ไม่ไม่ไม่คุณแตนฟังเรานะเราเคลียร์ผี
มันเปิดมันเปิดประตูไม่ได้อะ
เราเคลียร์ผีชั้นนี้ให้แล้วมันไม่มี
มันเปิดประตูไม่ได้
jump scare แล้ว
อุ้ย
8 ลบ 1ได้เท่าไหร่นนท์
8 8 ลบ 1อ่ะพี่7พี่7
7นะจำไว้นะ7นะ
7 7พี่ 7
หลักที่2 7นะโอเค
7ครับ
เฮ้ยทำไมแตนดูหานานจังเอ้ยเออ
พี่ดีมจำไว้นะ 7นะ
เรา
ผีปะเนี่ย
ไม่มีผี
มันเงียบเกินไป
ไม่มีผีคุณแตนไปอยู่ไหนเราเคลียร์ผีให้แล้วเราบอกแล้ว
เกียร์ผีให้เรานี่คือยังไง
แตนอยู่ไหนเหอะ
อยู่แถวห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เออได้
ใบให้พี่ไม่ได้อยู่ตรงห้องน้ำ
เหมือนกันฮะ
เฮ้ยมันน่ากลัวมันมืดไฟมันดับมาตอนนี้หนูเล่นเลยอะ
อ๋อไม่ผมไม่เดินไปเคลียร์
เฮ้ย
jump scare ให้ไงตะเกีย
พี่ดีม
เออ <laughs> ไม่น่าเปิดประตูเลยอ่ะ
สวัสดีพี่ดีม
โอ้
หันหลังไป
สวัสดีนนท์
โอเคเอ้ยเบลคนสุดท้ายอีกแล้วว่ะ
เบลเก่งอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรเหรอ
เบลอยู่ใส่ที่เดิมมะเนี่ย
อ่าทุกคนฟังผมนะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อ๋อ
ตรงไหนอ่ะ
ผมบอกเลยผมโคตรเด่นเลย
ไหน6 บวก
กลัว
1ได้7นนท์จำนะ
เดี๋ยวไม่
อ่าไม่เจอเหรอ คุณแตนเขาอยู่เฉยๆแล้วนะ
บูเบลอยู่ไหนอ่ะ
ไม่กล้าไปอ่ะไอ้ยกลัวตรงนู้นอ่ะฮัลโหลตรงนั้นน่ะน่ากลัว
นี่ไง
ไหน
แม่สาวน้อยมาทำอะไรตรงนี้ เอามาเรามากดรหัสไปแล้วเดี๋ยว
ไอโยคุณแตนไอโยเราเองเราอยู่นี่เอ
นี่เห
<laughs>
ง
รอ
เดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นนนท์กับเบลมั่ง ที่เป็นคนหา
ได้เลย
อันนี้5 บวก 4ได้9รวมทั้งหมดเลขได้เท่าไหร่ 9อุ้ยความจำดีว่ะ
9ครับ 57 57 ครับ แน่นอนครับพี่ผมเป็นนักเรียนโรงเรียนนี้
อ้าวใครมีใครหยิบเทียนมายัง
เออว่ะ
อ่ะ
อยู่ห้องที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะไปด้วยกันนะ
เออว่ะ
ไปเดี๋ยวไปเอาเทียนก่อน ว้าย
เฮ้ยว้า
เปิด
เฮ้ยเฮ้ย
ดีครับ
ไปแล้วไป
แป๊บนึง
ท่านเดี๋ยวก็หัวใจ
แล้วไปแล้ว
คนที่อยู่คนเดียวเขากรีดร้องแล้วอะ
เจอผีเหรอ
ไม่เจอ จะบ้าเหรอ
ร้องอะไร
ไม่มีอะไร
หนูคิดว่ามี
อันนี้ก็จะมีใบเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากดูวิธีการเล่นก็ไปดูที่คลิป1เลยนะครับแล้วก็พาทัวร์คลิปที่2ส่วนนี้เป็นซ่อนแอบนะครับ
สวัสดีครับ
มาอันนี้ก็คือจุดไฟ
เออ รอด้วยรอด้วยเออรอ
มา เร็วเร็วแตน
ไปรอ
ด้วย
ด้านหน้านั้นเลยรอด้านหน้านั้นเลยรอด้านหน้านี้เลยก็ได้คนเดี๋ยวอย่ารอตรงหน้านี้รอตรงหน้านี้รอหน้านี้แต่รอหน้านี้เลย
จุดไฟ
ไม่แนะนำนะอย่าหันไปทางห้องนั้นนะหันเข้าตรงนี้เลยดีกว่าหันหน้าเข้านี้เลยนี่ หันหน้าเข้ากำแพงนี้
ทำไมอ่ะ
อย่าโดน
ทำไมอะ
มันจะมีหุ่นเดี๋ยวมันมีหุ่นตุ๊กตา
โอเค
มันจะมีตาน้อนมาหาเราเพราะงั้นเราก็ปิดตาไว้
อืม
ใช่ปิดตาไว้นะ
อ่ะ มาหาเราไว้เหรอ
มัน
มาแล้ว
อยู่เฉยๆ
เฮ้ยเฮ้ย เออคือ
อ่ะเดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้บังให้อยู่
ไป
เราบังให้อยู่ไม่ต้องห่วงรอก่อนรอกุญแจจากสองคนนั้นก่อน
มาแล้วจ้า สาวๆ
โอ๊ย
โกโกวา
ผีมาแล้ว
มึกหลังสุด
ไอ้ล่ำ ว้าย
อยากพูดไม่อยากเห็น
ลูกเจี๊ยบมาแล้ว
บังให้อยู่บังให้อยู่ ลูกไม่ใช่ลูกเจี๊ยบครับ
ไม่อยากเห็น
อ๋อเราโทษทีอ๋อเป็ด
เป็ดครับ เดี๋ยวคนละซีรีส์คนละซีรีส์เลย
อ๋อ กุญแจเปิดเปิด เปิด กุญแจ
เย้ย
กำลังเปิดใจเย็นตอนนี้โลกอยู่
เบิ่มมัน
เลิกลักแล้ว
พี่เปิดพี่เปิด
รู้แล้วใจเย็นๆสิ มาแล้ว
เฮ้ยเห็นไหม
วิ่งเตรียมวิ่งนะ1 2 3ไปไปลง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 
ไม่เข้าใจ
ลงลงลง
เหลือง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 
แต่ไม่มีอะไรเชื่อพี่มันไม่มีอะไร
ไปแล้วจ้า
ไป
ไม่อยู่แล้ว
ไป
ว้าย
ครับ
สวัสดีค่ะ
แตน
หนูคิดว่ามันมี
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้
แตนไม่มีอะไรแตน
เฮ้ย
ว่าตัวอะไรตัวอะไร
ไม่ว้าย
เอออ้า
<laughs> ไป
พี่ดี
พี่ขอโทษ
เขาบอกแล้ว
ไม่ใช่หนูดู
เราไม่สามารถเล่นซ่อนแอบในนี้ได้เพราะประตูมันล็อก
เขาบอกเธอแล้ว
เพราะงั้นเราจะหาที่เล่น
พี่
ว่าไงน้อง
มีคนต้องการความช่วยเหลือเขาเคาะประตูอยู่อะพี่
ดู
จะเป็นเรียกอะไรล่ะ
ช่วยเขาก็ได้นะคะแต่ผมไม่
เก็บ สนามบาสลงยิม
เปิด อีกเปิดอีกเปิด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 
ประตูกำลังเปิดแตนแตน
เปิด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 
แตน แตน แตนไปวิ่ง
ไปแล้วจ้า
ช่วยด้วย
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง หายใจไม่ออก
เป็นวัยรุ่นวิ่งสู้ฟัด เยอะ
เห็นข้างหน้าไหมที่มันมีไฟอยู่เนี่ย
โอ้ย
นั่นแหละเราจะเข้าไปตึกนั้นกัน
มีคนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เฮ้ยเล่นมุกเดิมอ่ะมึง
เข้าไปแล้ว
เป็นมุกเดิม
น่ากลัว
เราจะเล่นกันชั้นล่าง โอเคนะชั้นล่างไม่น่ากลัว
ชั้นล่างไม่น่ากลัว
เฮ้ย
ไฟดับ
แม่ตกใจ
มา
เอาละนะ
เฮ้ยมีไฟ
เรามาเริ่มกันก่อนเลยว่าใครจะ
คนแรกใครจะเป็นใครคนหาต่อ
นนดีกว่านนเป็นคนหาเพราะว่าพี่กับแต่เล่นกันไปแล้วแล้วต่อไปคือเบลโอเคนะ
ผมครับ
ได้เลยฮะ
ไปหาที่แอบกัน
หันหลังไป
เฮ้ยมันหลอนน่ะ
มันไม่หลอนมันไม่หลอน
10
มานี่มานี่
9 8
แตนมาอยู่กับพี่แตนเร็ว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 
7 6 5 3 2 1
มานี่มานี่มานี่
ใจเย็น
5
นี่แต่มาแอบตรงนี้จอตรงจอนี่
4 3
เร็ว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 
2 1อาคิว
คนละฝั่งกับพี่แตนไปคนละฝั่งกับพี่ไปฝั่งนู้น
โอเคมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง
อย่าพึ่งนะนนท์ ไม่แตนมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นมันมีผี
อาหารใต้
แตน
สไตล์ ย่อยเชี่ยเสียงอะไร
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไม่อยู่ตรงเนี้ยตรงนั้นน่ะ อีกฝั่งนึงอะ เนี่ยตรงเนี้ย
เออทุกคนอยู่ไหนกันนะ
เร็วเร็วเร็ว ตรงนี้อะไร
อยู่คนเดียวเหงาเปรี้ยวหัวใจ
เงินตรงนี้นี่
อะไร
หนูกลัว
ไม่มีอะไร
ไหวแล้ว
แค่ให้ไปแอบ
เอาจริงนะ ผมจะซ่อนยังไงอะหมวกผมมาเริ่มเทิมอย่างเงี้ย
หลัง อุ้ย
สวัสดีครับ
เนี่ยเพราะแต่เลยทำไมแต่ไม่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแต่ซอกเนี่ยมันมีที่ไหนเอาดูอ่ะ เดินเข้าไปมีที่ไหน
ไม่เอา
อ่ะไปด้วยกันอ่ะไปด้วยกัน
หนูไม่รู้พี่ที่ตรงไหนไงหนูกลัวผีทุก
มันไม่มี
หาเบลต่อดี
จุดเลย
ดู
กว่าคุณเบลอยู่ไหนจ๊ะ
มีไหม มีไหมอ่ะเนี่ยมีไหม
กลัว
มีที่ไหนอ่ะเนี่ยอ่ะว้ายว้ายแตนแตน
มาแป๊บ
ไม่มีวันแล้ว
นึงนะ อ่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะกลัว
เกิดอะไรขึ้นอะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เอางี้รู้แล้วว่าเบลจะไม่แอบในห้องที่เบลกลัวหรอก อ้าวไม่อยู่ อ่ะอีกแล้ว
ไม่อยู่ครับผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่โอเคผมไม่อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราจะแอบแล้วให้เบลไอ้นี่เหมือนเดิมไปเบล
อ๋อ ได้เลยเดี๋ยวผมไป
เกมสุดท้าย
น้ำด้านนอกเดี๋ยวผมไปน้ำด้านนอก โอเค
ได้ ได้
โอเคเอากี่วิฮะกี่วิ
ร้อนนะ
กี่วิก็ได้ฮะ
อ่าให้30วิแล้วกัน
จัดไปฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อุ้ย
สิบ11 12 13 14 15 16 17
ไปตรงนู้น เอาเลยก็ได้ฮะพร้อมแล้ว
10อ๋อพร้อมแล้วโอเคอย่าบอกนะว่าอยู่ด้วยกันหมดเลยอะ
ไม่
ทุกคนคงไม่ได้แกล้งผมโดยการแอบตรงห้องที่ผมกลัวใช่ไหม
ไม่ เออเนาะทำไมเราไปอยู่ห้องนั้นวะ
อ้าว
เราน่าจะไปห้องที่เบลกลัวเบลจะได้ไม่กล้าเข้ามา
แย่ ทุกคนแย่มาก
ไม่มีอะไรเบลไม่มีอะไรจริง
ทุกคนแย่มากเลย
ไม่เกี่ยวข้องนะผมไม่เกี่ยว
สวัสดีค่ะคนดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แจ็คพอตเลยป่ะนั่นจริงด้วย
ปอดค่ะ
เก่งจัง
โอเค ก็ประมาณนี้ ซ่อนแอบแสบดาก
ผม
ก็
ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ปิดประผมไม่ผมเปิดประตูทิ้งไว้ผมจำได้
เอ้ย เลขทั้งหมดเลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้สินะ
จะได้เปิด โอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยดรีมคุงและเบบี้ดิซี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปเล่นกันต่อละบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย บาย
เจอกันครับทุกคนสวัสดี
บา
บายไป
ยค่ะ
ครับ
เริ่มหารหัสผ่านกันต่อเร็ว บาย
เดี๋ยว